น้ำท่วมภาคใต้เสียชีวิตแล้ว 25 ราย นายธีรพัฒน์ คัชมาตย์ อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เปิดเผยข้อมูล ณ วันที่ 27 พฤศจิกายน 68 เวลา 6 นาฬิกา อุทกภัยภาคใต้ยังกระทบ 9 จังหวัด ได้แก่ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส มีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 2,900,000 ราย และมีผู้เสียชีวิตตามที่ได้รับรายงานอย่างเป็นทางการ 25 ราย กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยประสานงานกับจังหวัดและหน่วยงานในพื้นที่ ระดมเครื่องจักรกลและเจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือประชาชนทั้งพื้นที่น้ำลดและน้ำเพิ่ม พร้อมจัดตั้งศูนย์บัญชาการส่วนหน้า ณ ศูนย์ ปภ. เขต 12 สงขลา เพื่อสนับสนุนความช่วยเหลือฉุกเฉิน อพยพผู้ประสบภัย จัดส่งถุงยังชีพ รถประกอบอาหาร รถผลิตน้ำดื่ม และชุดกู้ภัย แม้ระดับน้ำในจังหวัดสงขลา พัทลุง และสุราษฎร์ธานีจะเริ่มลดลง แต่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่า ภาคใต้ตอนล่างยังมีฝนตกหนักได้บางแห่ง โดยเฉพาะจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูล ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม น้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งไว้ด้วย